สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้าวันนี้จะพาเข้าครัวเหมือนเดิมจ้าวันนี้จะพามาตำน้ำพริกปลาทู นี่เครื่องตั้งอยู่นี้ก็ ใส่พริกเยอะหน่อย เต็ม เต็มเอ่อ เอ่อไอ้นี่เลยเอ่อกระทะ ใส่เยอะ พริกที่นี่มันไม่ค่อยเผ็ดนะทุกคนอย่างนี้นะ ก็จะใส่พริกไทยหน่อยแดงๆผสมให้มันเผ็ดเนาะ เหลืองๆนี่ก็เผ็ดพริกเตอร์กีมั่งเนี่ยอันนี้อันนี้นี่มันยังไม่เผ็ด แล้วก็จะใส่เยอะเหมือนตำเหมือนน้ำพริกหนุ่มแต่ว่านี่น้ำพริกปลาทู ก็จะมีพริกเดี๋ยวจะคั่วแล้วก็มี หอมขาวหอมแดงกระเทียม แล้วก็พระเอกปลากระป๋องอย่างนี้ทุนฟิช มะนาวแล้วก็มีผักผักอะไรก็จะลวกจิ้มจิ้มไปแตงเติง อันนี้ อันนี้อะไรเขาเรียกเออ ตั้งฉายเอออันนี้ก็หัวกะหล่ำ หั่นเอาไว้ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะวันนี้พาตำน้ำพริกจ้ะเมนูอยากกินจ้ะทุกคน อยากกินน้ำพริก เดี๋ยวไปคั่วกันเนาะ นี่จ้ะคั่วพริก ใส่ลงไปเลยคั่วพร้อมกันไปเลยจะได้สุกพร้อมกัน ทุกคน วันนี้พาทำเมนูแบบ ง่ายๆเต็มกระทะเลยเปลี่ยนกระทะก่อน เปลี่ยนกระทะนี่ดีกว่า คั่วซะเยอะแยะก็จะได้ไว้กินนานๆไม่มีเวลาทำกับข้าวแล้วตอนนี้ มากมาย โอ้ย ไหม้แล้วนี่ ตำไหวเปล่าเนี่ยเต็มครกซะละมั้ง ให้กระเทียมมันสุกหน่อย น้ำเดือดแล้วจะลวกผักทุกคน ลวกผักอะไรก็กิน ลวกไปเลยนี่ กิน สุกๆ ลวกกระหล่ำ กินกับน้ำพริกปลาทู นี่จะเข้ากันเปล่า ต้องเปิดเครื่องช่วย เครื่องดูดช่วยทุกคน ฉุนพริก ใกล้ใช้ได้แล้ว กระเทียมยังไม่ค่อยเหลืองเลย กระเทียมยังไม่ค่อยสุกเลย พริกสุกแล้ว ลวกผัก เดือดแล้วเดี๋ยวเอาออก นี่จ้ะทุกคน พริกสุกแล้ว จะเหลืองไหม ให้ ให้กระเทียมมันหอมหน่อย กระเทียมหัวหอมให้สุกๆใช้ได้แล้วล่ะคิดว่า คั่วประมาณนี้ทุกคน พริก ไปตำกันเนาะ ปิดไฟแล้ว เหลืองสวยกำลังพอดีเลย ไหม้กำลังหอมหอม ตำกันจ้ะ ใส่ลงไปแล้ว ยังร้อนอยู่เลย ฟันขโมงเลย ร้อน นี่จ้ะทุกคนเอาเครื่องมาเตรียมไว้ที่พื้น <laughs> รอบสองเลยปลาร้ามะนาว ตำใกล้แหลกแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ก็ใกล้แหลกแล้ว ก็จะใส่ พริกไปหน่อย เอ้ย ปลา ใส่ปลาเลย อืม ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่าทุกคน ใส่ไปหมดเลยไม่รู้ขยักไว้ทำไม ใส่กระป๋องพริกมันเยอะน่ะ แต่ดูแล้วมันก็คงไม่เผ็ดมากเอาพริกมันอ่อนๆเติมไปเลยนี่ผงชูรส ช้อน เล็กหนึ่ง น้ำปลา โอเค ใส่น้ำปลาร้าก่อน น้ำปลาร้าสักสองช้อน จะได้แซ่บๆขาดไม่ได้เนาะน้ำปลาร้า มะนาว ชิมก่อนเดี๋ยวเปรี้ยว คิดถึงปลาทอดปลาทูทอดที่นี่มันไม่มีอ่ะทุกคน นี่จ้ะทุกคน น่ากินไหม นี่จ้ะพี่น้องเสร็จแล้วน้ำพริกปลาทูขาดตะข้าวยังไม่ได้หุง น้ำพริกปลาทูผักต้มผักลวกอะไรเนี่ย แตงเติง ลวกไอ้นี่ซะนิ่มเลยทุกคนมัวแต่มาทำป๊อกๆอยู่มาตำอยู่ ต้มไอ้นี่ไว้ บรอกโคลี่เละเลยไม่เป็นไรละกินได้เพราะเป็นแก่แล้วต้องกินแบบนี้แหละ จะมีแคบหมูมาแก้มเผ็ดหน่อย เนอะทุกคนแค่นี้ก็เลิศแล้ว สำหรับอาหารคนอยู่เมืองนอกอดอดอยากอยากเนาะ ถ้ามีปลาทูปลาช่อน ย่างปลาดุกย่างสัก ตัวก็จะเลิศเลย ได้แล้วของอร่อยประเพณของกินประจำทุกคนของชอบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปกับน้ำพริกจ้า น้ำพริกปลาทู แซ่บๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ thank you บ๊ายบาย